สู้ไหมใจสู้ไหม
ส่วนตัวผมก็คือเป็นเรื่องแรกของผมเลยครับที่เป็นซิทคอมนะครับก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็แบบเล่นยากมากครับข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมีนางเอกช่วยแล้วก็
ค่ะ
แขกรับเชิญนะครับก็ช่วยแบบช่วยกันทุกทีมงานและช่วยกันแบบให้กำลังใจผมว่าเออเราทำได้อยู่แล้วสุดท้ายก็แบบทำได้จริงๆครับผมก็พยายามว่าจะพัฒนาตัวเองไปทุกๆวันให้เก่งขึ้นครับ
ค่ะ อืมแล้วเรื่องนี้ เราได้รู้แล้วว่ามันแตกต่างจากเรื่องอื่นยังไงแล้วในแง่คติของธรรมะล่ะใกล้ตัวเราเลยไหมหรือว่ายังค่อนข้างที่จะแบบว่ากระโดดนิดนึง
ค่ะ โอ้ย ใกล้ตัวมากนะคะเพราะว่าคือแบบบางทีเนี่ยในการใช้ชีวิตประจำวันเนาะเราไม่รู้เลยว่าเราเผลอทำบาปโดยที่ไม่รู้ตัวแล้วหรือเปล่าซึ่งเรื่องเนี้ยก็คือจะมีหลายๆฉากหลายๆตอนเลยที่
เออ ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
เขาทำให้เห็นว่าเฮ้ย
อืม
บางทีเรื่องที่เรามองข้ามไปเนี่ยคือบาปนะคือเป็นสิ่ง
อ่า
ครับ
ที่เราไปหลอกคนอื่นนะเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ
ทำร้ายทางจิตใจอะไรแบบ
ค่ะ
ใช่
นี้ครับก็
ซึ่งก็เรื่องนี้ค่ะได้ตีแผ่สังคมแล้วก็เป็นสิ่งที่ทุกคนเจอในชีวิตประจำวันอยู่แล้วแน่นอนค่ะ
ล่าสุดเราไปออกกอง Miss Universe Thailand มาแล้วก็ออกนางสาวไทยมาล่าสุดได้เจอเพื่อนลูกจันทร์ด้วย ชื่ออะไรนะลืมละ
นาวาหรืออะไร
ไม่ใช่ เป็นพระน่ะที่ได้เป็นพระน่ะใครนะ
เล่นเป็นพระ
ไม่ที่แบบเสสโบแล้วทรงพลังอ่ะชื่ออะไรนะ
ใครอ่ะ
ชื่ออะไรนะเพื่อนลูกจันทร์น่ะ
เพื่อนหนูคนไหน
ใครนะ
ตัวเนี้ย
เออตัวเล็กๆอ่ะ
ตัวเล็กๆ
อ๋อ
ที่แข่ง Miss Universe Thailand อ่ะชื่ออะไรนะ
อ่ะ
ที่เป็นหมอดูหรือเปล่า
เออเป็นหมอดูก็บอกว่าเป็นเพื่อนลูกจันทร์เขาอยากจะมาเล่นซิทคอมมากยังไงเราไปเชิญชวนเพื่อนยังไง
อ๋อ ไม่ก็คือ
แป๊บหนึ่งนึกชื่อก่อนชื่ออะไรนะ
สายป่านพี่สายป่าน
สายป่านเอ อสายป่านสายป่านสะกดโทษแล้วฉันลืมชื่อหล่อนนะ
อ๋อก็คือเป็นเพื่อนกันในอินสตาแกรมอยู่แล้วก็พี่เขามาดูIG
ค่ะ
Story ก็เห็นกันอะไรอย่างงี้ก็แบบว่าแบบชอบแบบอวยพรกันว่าปังๆเฮงๆงานเยอะๆนะ
เออเออ
อะไรอย่างงี้พี่เขาก็อยากจะแบบมาเล่นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคือก็บอกเลยว่า ฮามากคือปกติก็อยู่ด้วยกันก็หัวเราะอยู่แล้วนะคะ
อ๋ออ่ะ
ยังไงก็ถ้าได้มีโอกาสก็มาเล่นด้วยกันก็โอเคเลยค่ะ
แต่ ค่ะ สำคัญเลยค่ะซีนสำคัญเลย ในโบสถ์เมื่ออาทิตย์ที่แล้วกับอาทิตย์นี้จะมีคนหนึ่งหายไป
อุ้ย ใครคะ
<laughs> พูดดีๆนะ
ใครคะพี่ชาไทย
<laughs> ขออนุญาตไม่สับนะคะเรื่องนี้ขอกระโดดเลย
อ๋อค่ะกระโดดเลย
นะคะก็ยังแต่ความสนุกก็ยังคงเดิมใช่ไหมอยากให้ลูกจันทร์กับชาไทยการันตีหน่อยอ่ะเด้อชาไทยการัน
อืม
ครับก็ความสนุกก็เหมือนเดิมและก็จะเพิ่มขึ้นมากขึ้นทุกครั้งครับ
ตีหน่อยเด้อ เออเพิ่มแล้วหนึ่ง
อ่า
ครับ
น้อง
ครับเพราะว่ามีแขกรับเชิญมีแต่ตัวแบบ top ๆของประเทศไทยเลยครับ
เออเออ
อ่า
ที่มาร่วมแจมกับเรานะครับผม
ค่ะอ่ะอยากให้ลูกจันทร์ฝากหน่อยซิทคอมนี้มีวันไหนอะไรยังไงติดตามได้ทางช่องทางไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ได้เลยค่ะก็ฝากซิทคอมมหาพาสนุกนะคะช่อง
ครับ
9 ค่ะเวลา 4 ทุ่มถึง 4 ทุ่มครึ่งนั่นเองนะคะก็บอกเลยว่าสนุกแน่นอนนะคะแล้วก็ได้ข้อคิดแล้วก็
สี่ทุ่ม ครับ ธรรมะ
ใช่หัวเราะก่อนนอน
เออ
ทำให้ตื่นมามีความสุขนะคะชีวิตดีเลยค่ะ
ครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่แพทถ่ายอินเสิร์ตหน่อยสิ แม่อุ๊บเร็วแม่อุ๊บเข้าเร็ว
อ่ะถืออ่ะ อ่ะอ่ะ
เดี๋ยวเหลือสับแม่ต่อ
ฉันรีบอ่ะถือใครมาถือให้หน่อยใครถือให้พี่หน่อย ไอ้โก้ถือพี่อุ๊บหน่อยดู เดี๋ยวพี่ยังไม่ได้ลงนะรีบมาจากบางกะปิรองเท้า
เออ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 แม่อย่าเพิ่งเข้าซีเดี๋ยวแม่ถ่ายปุ๊บหนูก่อนเดี๋ยวแม่สัมภาษณ์หนูเดี๋ยวถ่ายอินเสิร์ตหนู
ตายแล้ว
ไปโบกมือนะ
นั่งมอเตอร์ไซค์มา รีบรีบ นะครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
คนเดียวเหรอครับ
เอาพี่เจอพี่ใส่ป่าน
เออเออฉันก็
เดี๋ยวพี่สาย
โอ้
นึกชื่อตั้งนาน
ป่าน
ยหนูก็คิดใครวะใครว่าเพื่อนหนู
มา ครับ
เอาคู่นะ
เปล่า ไม่ใช่พี่ใส่
คืนนี้ได้นะ
ได้ค่ะ
ที่รู้จักแต่เขาแบบตลกตลก
หนึ่งสองสามแม่ยังไงคะลุงพล
ขายฮา
หรอ ก็ไม่รู้สินะแต่ฉันก็จะกลับไปขี้กอกๆต่อค่ะมีเสื้อก็พอ
เออแม่
ไม่มีอะไรกันต่างคนต่างอยู่ไม่ได้มีความสัมพันธ์กันไม่ได้มีเพศสัมพันธ์กันค่ะเข้าใจนะคะรับรู้ด้วยค่ะฉันไม่ชอบคนที่เป็นหนองใน
เออเออเออ เออ ว้ายแม่พูดไม่ได้ตัดออกตัดออกไม่ได้แม่แล้วยังไงล่ะร่วมงานกับลุงพลก็โดนฟ้องร่วม
ไม่ร่วมแล้ว
แล้วร่วมงานกับพิษคนล่าสุดก็จะโดนฟ้องแล้วเนี่ย
โอ้ฉันก็ไม่รู้เป็นอะไรเนาะก็เจอแต่คนแบบนี้
เออ
แต่เราก็ต้อง the show must go on นะฮะเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดเพราะว่าเรามืออาชีพ
อืมอืม
professional นะเราอยู่มา40 ปี
ค่ะ
แต่คนบางคนเพิ่งเข้ามามันก็น่าคิดอยู่นะตรงนี้เพราะว่าพี่บอกเลยว่าคนเรามีขึ้นมีลงเวลาขึ้นและอย่าหลงเวลาลงจะเจ็บตัว
ค่ะ เออ ค่ะ
และเมื่อนั้นน่ะเราก็จะเหมือนหมาหัวเน่าตัวหนึ่งนะฮะฉันโพสต์ไว้ในเฟซก่อนนั้นมีทั้งอะไรนะพระสมปองพระไพวัน
เออ เออ ค่ะ
พระสมพงษ์และพี่อุ๊บเป็นรูปในอดีตปรากฏว่า2 วันโอ้โห แตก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 ก็ต้องอยู่เคียงข้างกับแม่ติ๋มเป็นกำลังใจกับให้แม่ติ๋มเราก็ต้องอยู่ต่อไปใช่ไหมเพราะอย่างที่บอกว่าเรามืออาชีพ
อะไรอะไรแตกอะไรแตกแม่ เออ เออ ใช่
คือขาดคนใดคนหนึ่งถ้าคนไหนที่เรียกว่าศีลเสมอศีลไม่เสมอกัน
เออ
มันก็ต้องต่างคนต่างไปต่างมุก
เออ
นะครับตรงนี้
ไม่ตายไหมเหมือนเดิมนะแม่อ่ะฝากซิทคอมถึงเรื่องนี้หน่อยเล่นเป็นอะไรได้ข่าวว่าสวยเข้ามาท่าเลยเออ
ก็ <laughs> เล่นเป็นตัวเองเลยตอนนี้จะฟาดฟาดก็สวยจะไปพี่อุ๊บได้เป็นเจอุ๊บจัดจ้านย่านบางกะปิยืนหนึ่งไม่มียืนสองเลยนะคะก็ฝากละครซิทคอมเรื่องนี้นะครับก็เป็นละครยาวเรื่องแรกนะฮะมหาพาสนุกซิทคอมทางช่อง
เออ ว้าย เออ เออ
9 เวลา 4 ทุ่มถึง 4 ทุ่มครึ่งจันทร์ถึงศุกร์นะครับความสนุกนะฮะยังมีเหมือนเดิมและเพิ่มเติมคือจะต้องแบบเฮฮาปาร์ตี้จะต้องปังปังปังอารังปุริเย่นะฮะตรงนี้ก็อย่างที่บอกว่า
อืม ค่ะ เออ เออ
แม่ติ๋มของเราก็จะหนักจะเต็มดารานักแสดงทุกคนทีมงานก็ยังมีกำลังใจที่จะทำงานเรื่องนี้ให้ดีที่สุดนะครับฝากละครเรื่องนี้กันด้วยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ แต่ไม่มีอะไรกับลุงพลแน่นะ
ไม่มีค่ะขอยืนยัน
เออไม่มีเออขอยืนยัน
ก็อาจจะ กลับไปอีกนะครับไปไหม
ไปไหนแม่
ไปด้วยกันกอกๆ
ไม่ไปไม่ไปหนูไม่ไปเราอยู่นี่โอเคค่ะแม่ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอเค
เออเออเป็นไงล่ะ
ถ่ายรองเท้าถ่ายรองเท้าถ่ายรองเท้า
แต่ดีนะ
รีบค่ะ
พี่ปี
โอเคครับ
พี่ทำได้
ใช่
โอเค ไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวได้เข้าเปลี่ยนเสื้อผ้าโอเคปิดเลย
ได้ พี่ปีต้องถ่าย